สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเนาะ แม่น้อยลูกดกมาให้ละค่ะ มื้อนี้สิพามาปลูกถั่วแบบฝรั่งค่ะ มื้อนี้ให้สามีซื้อมาให้ค่ะ เพิ่นซื้อมาให้สามห่อ แล้วทีนี้เม็ดมันแตกกองกันอาญะอยู่นี่ค่ะ เพิ่นจะมาแบบลักษณะแห้งแบบนี้ค่ะ แต่ทีนี้แม่น้อยก็สิมาปลูกแบบชนิดว่า ภายในอาทิตย์หนึ่งเราสามารถเอาลงดินได้เลยค่ะ แบบชนิดว่าเม็ดเพิ่นใหญ่ ต้นเพิ่นใหญ่กล้าเอาลงดินได้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง จากเม็ดเพิ่นไปมาในซองเพิ่นจะดูค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ ดูค่อนข้างที่จะแห้ง แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาไปลงดิน ปักลงดินเลยนะคะ คลิปนี้แม่น้อยก็เคยเฮ็ดไปแล้วปีก่อนนะคะเนาะ ก็เอามาเฮ็ดอีกรอบค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องผู้ที่เพิ่นบ่ทันเห็นนะคะเนาะ เคล็ดลับสูตรวิธีให้ปลุกเป็นเมล็ดพันธุ์ให้เพิ่นตื่นโตเร็วกว่าปกติ ถ้าเราเอาแบบนี้ไปลงดินเลยค่ะ จะใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ กว่าเม็ดเพิ่นจะแตกหน่อ แตกยอดออกมาค่ะ แตกหน่อนะคะ แต่ว่าสูตรวิธีนี้แม่น้อยเคยเฮ็ดมาแล้วก็ได้ผลเร็ว ก็เลยเอามาแจกให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ กับเมล็ดนะคะ เพิ่นก็สามารถที่จะ นี่ค่ะ ขึ้นขวดน้ำเฮา อันนี้คือเป็นการทดลองนะคะเนาะ อันนี้คือขวดน้ำเฮา เป็นน้ำอุ่นก็ได้ค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นน้ำอุ่นจะดีกว่าเป็นน้ำธรรมดา บ้านเฮาก็เป็นน้ำธรรมดา น้ำในโอ่งในหยังก็ได้ค่ะ ก็เอาเมล็ดนี่ค่ะ ก็เอาเมล็ดนี่ค่ะ เมล็ดถั่วลันเตานะคะ เอาลงไปเลยค่ะ แช่ถิ่มไว้แบบนี้นะคะ แช่ถิ่มไว้ข้ามคืนค่ะพี่น้อง ข้ามคืนค่ะ แล้วก็เฮาจั่งค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงค่ะ หลังจากข้ามคืนแล้วนะคะเนาะ ค่ะ นี่คือหลังจากที่แม่น้อยเอาแช่น้ำไว้เพิ่นได้หนึ่งคืนนะคะ เพิ่นก็สิแบบเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเฮาก็เอาไปลงดินเลยค่ะ เอาไปใส่ดินเพื่อจะเพาะเพิ่นนะคะ ก็เอาไปสามารถเพิ่นก็สิขึ้นเลยค่ะ ประมาณอยู่อาทิตย์หนึ่ง บ่แม่นอาทิตย์หนึ่งค่ะ ประมาณ 2-3 มื้อนะคะ ถ้าเอาเก็บไว้ในบ้านนะคะ ถ้าอยู่บ้านเฮานี่ก็เพิ่นก็สิประมาณ 2-3 มื้อคือกันค่ะ เพิ่นก็สิแตกหน่อ แตกหน่อออกมานะคะ ไปค่ะ เฮาเอาลงดินกันเลยค่ะ ก็บ่ยากค่ะ ก็เอาเสียบเพิ่นลงแล้วแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วนั่นก็จะเฮ็ดแบบนี้นะคะ แต่ว่าแม่น้อยสิเก็บไว้ในบ้านนะคะ ถ้าอยู่บ้านเฮาต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าอยู่บ้านเฮาเมืองไทยนะคะเนาะ อากาศร้อนค่ะ ก็สามารถเอาลงดินลงแปลงได้เลยค่ะ ประมาณอยู่ 3 มื้อนะคะ เพิ่นก็สิขึ้นนะคะ สำหรับนี่คือสำหรับผู้อยู่ต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศก็เฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็เอาดินกลบเลยค่ะ กลบเพิ่นแบบนี้ก็เอาน้ำหดนะคะ ประมาณอยู่ 3 มื้อค่ะ 3 มื้อ 2 มื้อ 3 มื้อ เพิ่นก็สิมีฮากแตกออกมานะคะ เพิ่นก็สิโป่งยอดโป่งหยังออกมานะคะ นี่ค่ะ เฮ็ดแบบนี้ค่ะ ง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบสูตรแม่น้อย แม่น้อยเฮ็ดง่าย แม่น้อยปลูกง่ายๆ ค่ะ แบบนี้ค่ะ เพิ่นก็สิขึ้น กระถาง ใส่กระถางก็ได้ค่ะ แต่ว่าแม่น้อยสิบ่ได้ใส่กระถาง แม่น้อยสิเอาใส่ขวดนม ตัดขวดนมนะคะ ขวดนมที่เฮากินแล้ว ตัดแล้วก็มาเพาะเพิ่นออกมาก่อนค่ะ ก่อนจะเอาไปลงใส่กระถางข้างนอกนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากอาทิตย์หนึ่งผ่านไปค่ะ แม่น้อยเอาเพิ่นมาลงเพาะไว้ในบ้านนะคะเนาะ เพราะว่าอากาศข้างนอกก็ยังหนาวอยู่นะคะ นี่จากหลังอาทิตย์หนึ่งผ่านไปค่ะ เพิ่นกะออกให้ใหญ่เร็วได้แบบเร็วที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาเพิ่นไปลงดินได้ เพาะปลูกในดินในหยังได้แบบเพิ่นจะขึ้นใหญ่เร็ว ให้ผลผลิตได้เร็วกว่าปกติที่เฮาเอาแม่เมล็ดเพิ่นอย่างเดียวนะคะ ไปเสียบไปลงดินเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเคล็ดลับที่แม่น้อยเฮ็ดปีกาย แล้วแม่น้อยก็มาเฮ็ดปีนี้ค่ะ ปีนี้เพิ่นจะค่อนข้างที่จะใหญ่เร็วนะคะ อันนี้คือเพิ่นก็พร้อมที่จะให้เอาลงดินแล้วนะคะ แต่ทีนี้แม่น้อยก็อยู่นี่เพิ่นก็ยังแบบว่าค่อนข้างที่จะหนาวอยู่นะคะ แม่น้อยก็ยังบ่ทันเอาลงดินค่ะ ก็จะเอาไว้เพิ่นในบ้านก่อน แต่ว่าก็จะเอาเพิ่นออกนอกบ้านทุกเช้าเวลามีแดดนะคะ ให้เพิ่นถืกอากาศหนาวนิดๆนะคะ ก่อนจะเอาเพิ่นไปถืกความหนาวโดยตรงนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะเด้อพี่น้องสู่ทุกคน เพื่อผู้ใดคิดอยากปลูกถั่วลันเตานะคะเนาะ ได้ผลดีค่ะแบบนี้ แม่น้อยมีเคล็ดลับดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนเบิ่งนะคะเนาะ เอาไปลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะเด้อ ผู้อยู่เมืองหนาวหรือว่าอยู่เมืองไทยก็ได้ค่ะ เมืองไทยก็สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้เลยค่ะ เอาเพิ่นแช่น้ำข้ามคืน คืนหนึ่ง แล้วก็เอาเพิ่นมาลงในกระถาง หรือบ่ลงในกระถาง บ้านเฮาก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยค่ะ เพราะว่าอากาศบ้านนอกบ้านเฮาค่อนข้างที่จะ เมืองไทย อากาศเมืองไทยของเฮานะคะ โอ้ย แม่น้อยบอกผิดว่าถูก เพิ่นค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ ก็สามารถเอาไปลงดินลงกระถางเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเอาเพิ่นแช่น้ำถิ่มไว้ข้ามคืนหนึ่ง ถ้าสำหรับผู้อยู่เมืองนอก อากาศหนาวก็เฮ็ดแบบนี้ค่ะ เอาเพิ่นแช่น้ำข้ามคืนหนึ่ง แล้วก็เพาะเพิ่นในบ้าน ในหยังก็ได้ ในกระถาง ในหยังก็ได้ค่ะ แล้วจั่งค่อยเอาไปปลูกลงแปลงหรือว่าลงกระถางในนอกบ้านได้นะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ